เตือน ช่องนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องภูมิพาโชคคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็ได้ข่าวดีค่ะ ซึ่งเพิ่นเป็น พี่สาวของยายน้องภูมิก็คือยายคือกันค่ะ เพิ่นถือเลขมาหลายงวดแล้วค่ะ แต่เพิ่งจะได้มาบ้านค่ะก็เลยมาทายเพิ่นให้ FC ได้รับชมค่ะ ตอนนี้ก็ได้อยู่บ้านเพิ่นแล้วค่ะ ก่อนสิไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อไปค่ะ ตอนนี้ก็ได้อยู่กับเพื่อนแล้วค่ะ มาพบกันเลยค่ะ
น้องพ่วงไปยังลูกมามามาพี่จังว่าแม่สิมาอยู่นั่นน่ะ โอ้ยยายห่อนเป็นตาหนายเลย
เอ้า สวัสดีค่ะป้ารัตมาแต่ไสเนาะ
ไปตัดฟืนน้องก็มา
<laughs> เอ้ามีน้องภูมิผมตะนี่
เอ้ยไม่น้องพุ่มน้ำน้องพุ่มเอ้ย มาพี่มาน้องพุ่มมา
เอ้า โอ้มาเลย คือได้ยินข่าวว่า ถือเลขมาหลายงวดแล้ว
โอ้ยถือมาสองสามงวดหนึ่งดอก
จ้า
มา พุ่ม
เป็นได ฟันแล้วบ่ฮือใดน้ำมาน้ำจังไดจ้า
โอ้ย
เราสู่ฟังเราสู่ FC เพิ่นฟังนะคะ
ไม่ได้ฝันดอก ฝันกับพ่อล่างๆนะมันจักสิแมนบ่แมนโบ
จ้า เป็นได
งวดนี้นี่ มา31แต่ว่ากะ31 30นี่ละ
ได้มาแต่จังไดจ้า คิดมักบอกให้จังได
คิดมักซื่อนี่ล่ะ แต่ว่ามันกะบ่แน่
ค่ะ คือวันมึงนึงนี่มัก83ก็ออก83ติ
จนว่าเขาว่าบุษีว่าตัวซื้อเล็กตัวเก่า
<laughs>
<laughs> แต่ 338
วันนี้มัก 31กับ30ติค่ะ
31กับ30
ค่ะ ไม่ได้ฝันตินึกว่ามันฝันสนอก
บ่ได้ฝัน ฝันกับฝันบ่คิวปานนั้นดอกคน
มักส่วนโตบ่
แต่สิมีวิจารณญาณในนี่ล่ะติ
จ้า สำหรับ FC ท่านใดที่เขามารับชมแล้วก็ใส่วินิจวิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะสำหรับตัวเลขของป้ารัฐเพิ่นก็หายเป็นแนวทางซื้อค่ะ ถูกผิดไม่ว่ากันนะคะแต่ว่าเพิ่นก็ถึงมาหลายงวดแล้วค่ะ เพิ่นมีความคล้ายๆว่าเพิ่นมีหยังล่ะ มีอย่างมีเส้นบอกว่าเหมือนว่าครึ่งวันเมื่อกี้เพิ่นมัก83คนอื่นบ่มักจังซี่เพิ่นมักผู้เดียวเพิ่นจะ ลงทุน ในส่วนตัวของเพิ่นล่ะค่ะเพิ่นก็ได้นิดหน่อยค่ะ จังวันนี้เพิ่นให้มา30กับ31ค่ะ ก็ ฝาก FC นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะ หายเป็นแนวทางค่ะ เดี๋ยวในส่วนของตัวเลขน้องภูมิกับเลขเล่ามือนี่ก็จะอัปเดตให้ FC ได้รับชมคือเก่าล่ะค่ะ
น้องภูมิ น้องภูมิเอ้ย
เลข อันนี้เลขไทยนะคะย้ำว่าเป็นเลขไทยนะคะวันที่16 กันยายน 2565ด้วยค่ะ มีเท่านี้ตัวเนาะแม่ตัวเลข
แค่นี้ล่ะ
ค่ะ ฝากไว้ให้ FC ได้รับชมค่ะ แต่ว่ามีอย่างหลายค่ะมือนี่ สำหรับ FC ท่านใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งค่ะ เพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ
มาพี่มาพี่ลูกมามามา
เดี๋ยวจะสรุปเลขให้ท้ายคลิปนะคะเลขของป้ารัฐค่ะ เพราะว่าเลขเพิ่นกับเขามาหลายงวดแล้วค่ะ
นี่แหละค่ะหลังจากที่ไปไทยแม่รัดมาเด้อค่ะ ก็คือป้าของ เป็นพี่สาวของยายน้องภูมิกับเป็นยายคือกันค่ะ เลขที่เพิ่นเน้นให้มากกับวันที่16เนี่ยเด้อค่ะ16 กันยายน 2565เด้อค่ะ เลขแม่รัดค่ะ เพิ่นเน้นให้มาที่30กับ31ค่ะ37ก็ได้มาจากไสติค่ะกับตัว1กับ7กับตัวเดียวกันค่ะ ก็เลยให้37มานำเด้อค่ะ สำหรับ FC ท่านใดที่เขามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อค่ะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ในส่วนของตัวเลขที่เพิ่นให้มากก็มี3หางค่ะ น่าจะวิ่ง3เด้อค่ะ30 31 37ค่ะ ซึ่งตรงกันกับเลขธูปน้องภูมิเด้อค่ะกะใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ หาให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะ ในส่วนของตัวเลขแม่รัดเด้อค่ะ กับผู้ใดที่เขามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีชัยเด้อค่ะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะขอให้ถูกในส่วนของตัวเลข ที่เขามารับชมเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็บ่มีหยังหลายค่ะแอดก็หายเป็นแนวทางค่ะพ้อกันในคลิปต่อๆไปเด้อค่ะสวัสดีค่ะ